สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Before Close ก่อนปิด ก่อนร้านปิด ก็ ไม่รู้นะว่าเกมนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เหมือนเราจะได้เล่นเป็นคนหนึ่งนะที่น่าจะ มาทำงานหรือไม่ก็มา ซักผ้า ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าเป็นยังไงเนื้อเรื่องมันยาว เนื้อเรื่องมันยาวเหลือเกิน แต่เขาบอกเป็นเกมสั้นๆนะก็ไม่รู้จะสั้นขนาดไหน โอเค ฉันแค่ต้องเข้าไปทำความสะอาดก่อนที่ร้านของเขาจะปิดในคืนนี้นะ เอาไง กด spacebar คือเรามาซักเสื้อหรอ หรือยังไง คุยกับเจ้าของร้านเฉย โอเค โอ้ใช้พลังจิตเปิด อันนี้เจ้าของร้าน เฮ้ยคุณมีไม้กวาดอยู่ไหนบ้างอะไม้กวาดคุณอยู่ไหน อะไร อ๋อใช่ มีอันนึงอยู่หลัง อยู่ที่หลังห้องน่ะ โอเค เดี๋ยวจะไปเอา เดี๋ยว คืออะไรนี่ เอ้ย เดี๋ยวก่อนท่อมันแตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วพื้นด้านหลังมันเปียกและลื่นมาก คือ ระวังแหละ แต่ว่าฉันไม่เห็นน้ำเลยนะ ใช่แล้วส่วนใหญ่มันอยู่ตรงท่อระบายน้ำตรงมุมอ่ะ ถ้านายต้องอะไร ระวัง การก้าวด้วยอ่ะ งั้นฉันต้อง ถูพื้นได้ไหม คืออะไรบิดแอร์คืออะไรวะ ทำความสะอาดแอร์ บ่เข้าใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ฉันจะเอา ไม้กวาดออกมาให้แล้วกันนะ ยังไงก็ไปซะ คือ ไม่ว่าถ้าไม่ว่าอะไรนะ ฉันมีเสื้อผ้าอยู่อะดังนั้นคือ ฮะ แล้วก็ราตรีสวัสดิ์เจวอตคืออะไร ขอบคุณดูแลตัวเองด้วย ว่า นี่เราคืออะไรทำความสะอาดปะหรืออะไร อ๋อ แล้วร้านเสื้อผ้ามัน access คุณทำไม ปิดตู้ไป อ๋อ ให้เราไปหยิบเสื้อผ้าหลังรถเหรอหรืออะไร ใช่ปะ ไม่ใช่ ว่า เอ๊ะให้กูทำอะไรนี่ What the heck คืออะไรนี่ ฉันไม่รู้นะว่าเขากำลัง ซ่อนอะไรอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะ แปลว่าเรามาทำงานเหรอ ถ้าฉันไม่ทำงาน ถ้าฉันไม่ทำความสะอาดที่นี่แล้วก็ฉันคงต้องได้หางานใหม่แน่นอน <laughs> โอ้อะไรครับนี่ มีบางอย่างผิดปกตินะ ฉันต้องไปดูซะหน่อยแล้ว ฉันไม่อยากโดนไล่ออกอะ คือเรานี่ห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะหยิบไม้แผ่นเครือไม้แผ่นอะตึ๊กไม้ขวาด ไม้ขวาดจากด้านหลังนะ ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าประตูมันไม่ได้ล็อกนะ ไปแล้วเขาได้ยินแล้วเอ้ยประตูเปิด ประตูไม่ได้ล็อก <laughs> อ้าวรถไปด้วยอ้าว รถหาย อยู่ไรเลย ประตูเปิดว่ะ เฮ้ยเป็นใครนี่ เปิดประตูได้ปะไม่ได้ มีใครยืน <laughs> อะไรอ่ะไม่มีสองร่าง อะไรอ่ะนี่มันอะไรกันโอ้ไปนะนี่มัน ร่าง มี คนอยู่ที่นี่อ่ะเป็นร่าง อะไรทำไมเขาทำแบบนี้ ฉันรู้เนี่ยมันเป็นเขา ทำไมมันถึงแย่แบบนี้ฉันคงจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ฉันต้องรีบออกมาจากที่นี่แหละให้มันด่วนๆเลย เฮ้ยแล้วทำไมรูหัว <laughs> อ่ะ จบ เกมนี้ทำแบบว่า <laughs> ทำ2 วันวะ คือขออย่างเดียวเพลงอย่ามีลิขสิทธิ์แค่นั้น เกมก็จบไปแล้วนะสำหรับเกม Before Close ก่อนปิด ก็น่าจะเป็นเกมเรามาทำงานที่นี่ แล้วอยู่ๆเพื่อนเราก็ไปเจียนคนแล้วเราก็กลายเป็นคนต่อไปที่โดนเจียน ประมาณนั้น ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วย หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ท่านนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย